เธอไม่ได้ทำเรื่องนี้คนเดียวมันต้องทั้งสองฝ่ายสิ
นี่อาเลียเราเรียกเธอมาที่นี่เพื่ออยากให้เธอทำงานแทนเราแต่เธอกำลังทำลายทุกอย่างนะ หวังว่าเธอจะไม่พร่องสิ่งที่เธออาจทำให้เราเดือดร้อนก็ได้อะ
พอได้แล้วซาอาร่าทำไมเธอถึงถามอะไรที่มันไม่มีคำตอบแบบนั้นล่ะ ถึงจะเป็นเพื่อนกัน ก็ใช่ว่าจะรู้ทุกเรื่องของกันและกันไม่ใช่เหรอเพื่อนน่ะไม่แบ่งปันกันทุกเรื่องกันหรอกโดยเฉพาะเพื่อนที่จำอะไรไม่ได้ ขนาดนิกิตาเป็นลูกเธอ เธอยังไม่บอกอะไรเธอเลยไม่ใช่เหรอ แล้วนับภาษาอะไรกับอาบีที่เป็นแค่บอสล่ะ สงบสติอารมณ์หน่อยจะได้ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะย่อมมีเหตุผลของมันเองค่อยพูดค่อยจากันดีกว่านะเชื่อฉันสิใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งอารมณ์เสียแบบนี้เลยนะฉันขอละ
เงียบไปเลยค่ะค่อยๆพูดค่อยๆจาอย่างนั้นเหรอเป็นเพื่อนกันภาษาอะไรทำไมถึงทำแบบนี้ อย่าพยายามจะปัดภาระหน่อยเลยใครทำผิดก็ต้องยอมรับผิดคุณไม่ดูแลลูกสาวฉันให้ดีห่วงแต่หลานชายของตัวเองนี่คือการตอบแทนความไว้ใจที่ฉันยอมให้ลูกสาวกลับมาทำงานกับคุณเหรอ รู้อะไรไหมคะถ้าเป็นแค่เพื่อนฉันคงไม่โกรธขนาดนี้แต่นี่คุณเป็นมากกว่านั้น
โอ้พระเจ้าช่วย อย่าบอกเขานะว่าปราเกียน่ะเป็นภรรยาของเขา
นี่รู้อะไรไหม ถ้าเป็นแค่เพื่อนฉันคงไม่โกรธขนาดนี้แต่นี่คุณเป็นมากกว่านั้น คุณน่ะเป็น คุณเป็นแม่ แม่ต้องคุยกับลูก ทำไมลูกทำแบบนี้ฮะ ทำอะไรคิดหน้าคิดหลังบ้างสิ ไม่รู้เหรอ ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของลูกกับอาบีเป็นยังไง ถึงจะอยู่ในบ้านสามีก็จริงแต่ทั้งโลกต่างก็รู้ว่าลูกกับเขาเนี่ยหย่ากันแล้วพวกคนจะถามหาว่าพ่อเด็กแล้วนี่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกัน ลูกเคยบอกแม่ แต่ทำไม ลูกถึงไม่บอกเรื่องใหญ่แบบนี้ทำไมปิดบังแม่เอาไว้ฮะหุบปากเลย
แม่คะหนูไม่ได้ทำอะไร
ลูกทำลายทุกอย่างที่ลูกทำมันผิดมากบอกแม่มาทำไมถึงทำแบบนี้
แม่คะคือ
บอกแม่มาเดี๋ยวนี้ไม่ละอายใจบ้างเลยเหรอ
แม่
แม่โกรธมากเลยนะรู้ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้ทำแบบนี้ได้ยังไงลูกทำลายทุกอย่าง ทำลายความไว้วางใจของแม่ทำไม กล้าทำแบบนี้ได้ยังไง แม่เป็นแม่นะไม่ใช่หัวหลักหัวต่อให้ลูกมองข้ามไปแม่สนับสนุนลูกทุกเรื่องแต่เรื่องนี้แม่ไม่เห็นด้วยจริงๆแม่จะจัดการ กับข้อผิดพลาดมากมายยังไง แม่อธิษฐานกับพระเจ้าเสมอให้ลูกมีความสุข แต่ไม่ใช่ในเวลาแบบนี้สิ่งที่ลูกทำมันรังแต่มาจะนำมาซึ่งปัญหา ลูกจะต้องบอกทุกคนยังไง เวลาที่พวกเขาถามลูกว่าใครเป็นพ่อเด็กในท้องลูกไม่รู้เหรอ ว่าลูกเป็นแค่เลขาในบ้านนี้ แม่สิเป็นครอบครัวของลูกนะ ลูกคือลูกสาวของแม่หากมีอะไรเกิดขึ้นกับลูก ชื่อเสียงของครอบครัวเราจะมัวหมอง ลูกไม่ได้สนใจเลยเหรอ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวแม่แล้วก็ตัวย่าลูกนะเราจะต้องเผชิญหน้ากับทุกคนยังไงล่ะ เราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนลองคิดดูสิปราเกีย
เออนี่ซาร่าจ้าซาร่าทำไมต้องทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วยล่ะเราต่างก็รู้กันดีว่าลูกเธอนะก็เหมือนลูกของเรานะ เราดูแลเธอตอนที่หมดสติไปไม่เคยห่างเลยด้วยอ่ะ จริงไหมนิกิตาบอกแม่เธอไปสิจ๊ะ อะไรเล่า
ลูกทำสิ่งที่ผิดพลาด ลูกทำให้เราขายหน้า ชื่อเสียงวงตระกูลต้องเสื่อมเสียแม่คงไม่กล้าสบตาใครอีกต่อไปอีกแล้วล่ะ เราคงจะต้องร้องไห้ไปตลอดชีวิตที่เหลือ แล้วแม่จะทำอะไรไม่ได้นอกจากก้มหน้ารับกรรมแบบนี้กับความผิดที่ลูกได้ก่อเอาไว้แม่เป็นแม่ลูกไม่ใช่หัวหลักหัวต่อให้ลูกมองข้าม แต่ลูกกลับทำแบบนี้ แล้วสิ่งที่แม่ถาม ว่าทำไมถึงทำแบบนี้ลูกก็ไม่ยอมตอบทำไมกันล่ะ ยังไม่ตอบอีกเหรอแม่ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ฮะทำไมกัน
ซาร่า ทำอะไรของเธอน่ะ ตั้งสติก่อนได้ไหมไม่มีใครดูหมิ่นเหยียดหยามอะไรเธอเลยนะ ทำไมถึงดูถูกลูกตัวเองแบบนี้ล่ะ ทำไมถึงตบหน้าลูกสาวของตัวเองแบบนั้นเธอคิดว่าเหมาะสมแล้วเหรอทำไมไม่เชื่อใจลูกสาวตัวเองบ้างทำไมถามและไม่รอคำตอบเลย อย่างน้อยก็ให้โอกาสลูกสาวตัวเองได้พูดอะไรบ้างสิฉันรู้นะว่าเธอเป็นแม่ จะพูดอะไรกับลูกสาวตัวเองก็ได้แต่อย่าพูดอะไรที่ทำให้เธอต้องเสียใจแบบนั้นไม่อย่างนั้นคนที่เสียใจภายหลังก็ต้องเป็นเธอเองเข้าใจหรือเปล่า
แค่นี้ก็เสียใจมากพอแล้วจะให้เสียใจอะไรอีกล่ะคะ เพราะว่าฉันเป็นแม่นี่แหละถึงได้พูดได้ยังไงลองเป็นคนอื่นแล้วก็รู้ถึงไหนอายถึงนั่นตัดสินใจไปก่อนทั้งที่ไม่รู้จักกันดีพอเนอะมันเลือกไม่รู้ถูกผิดฉันก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งสอนฉันไม่มีสิทธิ์เหรอเพราะว่าฉันเป็นแม่ของเธอนะฉันมีสิทธิ์ที่จะดุด่าลูกของตัวเองฉันมีสิทธิ์อยู่แล้วล่ะนี่มานี่เลยนะมาเดี๋ยวนี้
ซาร่า
โอ้นี่
อย่างน้อยก็ฟังหนูก่อนได้ไหมคะแม่อะไรอีกหนูไม่ได้ท้อง ใช่ค่ะแม่หนูไม่ได้ท้อง
ใช่แล้วซาร่าปราเกียประพฤติตัวดีมาตลอดและไม่มีวันนำความอับอายมาสู่วงตระกูลของเธอได้หรอก แล้วทำไมเธอถึงตั้งคำถามกับลูกสาวตัวเองแบบนั้นได้ลงคอ ไม่ว่าเธอได้ยินอะไรมาฉันขอยืนยันเลยนะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเลยสักนิดเดียวนะ ทั้งหมดนี่นะ เป็นแผนการของอาเลียที่ฉวยโอกาสตอนที่ปราเกียเป็นลม โน้มน้าวให้หมอที่มาตรวจ อาเลียต้องการเอาชนะปราเกีย อาเลียถึงได้ทำแบบนั้น เพื่อให้ทุกคนเอาไปนินทาต่ออย่างสนุกปากยังไงล่ะ เพื่อให้อาบีผิดหวังในตัวปราเกียและไม่สามารถเชื่อใจอะไรปราเกียได้อีกตอนนี้เธอก็รู้แล้วไหนบอกสิว่าใครเป็นคนที่ผิดนะซาร่า ฉันเหรอที่ดูแลปราเกียไม่ดีน่ะปราเกียไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะทีนี้เธอเข้าใจแล้วหรือยังล่ะ
โอ้พระเจ้าดราม่าเยอะเหลือเกินผู้หญิงคนนี้นะอย่าว่าแต่บอกอาบีเลยนะ แม่เธอก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปทำไมเธอถึงปิดบังเรื่องท้องจากทุกคนนะนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่ช่วยฉันคิดหน่อยสิธนุอาเลียฉันว่ามีเหตุผลเดียวแหละ ที่เธอต้องปิดบังทุกคนน่ะนั่นก็คือเธอไม่รู้ว่าใครคือพ่อของเด็กอะเธอคงสับสนน่าดูเอาจริงๆนะธนุคนเราน่ะรู้หน้าไม่รู้ใจหรอก เห็นยิ้มยิ้มติ่มๆแบบนั้นก็แอบหยิบชิ้นปลามันไปกินเหมือนกันนะชนชั้นกลางมันก็แบบนี้แหละทำอะไรฉาบฉวยฉันบอกพี่อาบีแล้วว่าอยู่ให้ห่างจากแม่นั่นซะ แล้วทีนี้คิดว่าเขาเนี่ยจะเชื่อฉันไหมล่ะคำตอบก็คือ ไม่เชื่อนะสิพอเจอกับตัวถึงได้รู้ว่านางนั่นน่ะงูพิษแค่ไหนก็อย่างที่เธอบอกนั่นแหละ เขามาจากชนชั้นกลางทำอะไรฉาบฉวยคงถูกมาเลี้ยงเหมือนนกในกรงทองละมั้ง พอโตขึ้นหน่อยก็ระเริงไปกับอิสระ จริงนะธนุ ปิดบังแม่ตัวเองนะไม่เท่าไหร่นะ แต่ปิดบังพี่ชายฉันนี่สิ พี่อาบีต้องรู้สึกผิดหวังในตัวแม่นั่นอย่างแน่นอนเลย
แม่ต้องขอโทษด้วยนะ แม่ทำพลาดครั้งใหญ่ แม่ควรจะเชื่อมั่นในตัวลูกไม่ใช่สนใจเสียงนกเสียงกาเสียงคนนอกอย่างอาเลีย ลูกก็รู้ว่าเวลาแม่โกรธแม่ฟาดงวงฟาดงาแค่ไหนถึงใจหนึ่งแม่จะเชื่อในความประพฤติของลูกก็เถอะแม่ไม่ควรทำแบบนี้ จะให้แม่ ทำยังไงเพราะแม่เป็นแม่แม่ถึงไม่อยากให้ลูกต้องทนทุกข์กับคำครหานินทา ปราเกียถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนจะด่าเราเอาเป็นว่าจากนี้ต่อไปแม่จะจำเอาไว้ว่าแม่ควรเชื่อใจลูกมากกว่านี้ครั้งนี้แม่ขอโทษนะอภัยให้แม่ด้วย จะให้แม่ก้มกราบยังไงแม่ก็ยอมนะ แม่ไหว้ละปราเกียแม่ขอโทษจริงๆได้โปรดนะ
แม่คะโปรดฟังหนูก่อนนะแม่กำลังโกรธแต่นั่นก็เพราะว่าแม่เป็นห่วงหนูแม่มีสิทธิ์ที่จะกังวลแทนหนูนะคะ
แม่ขอโทษ
หนูต้องแย่กว่านี้แน่ถ้าแม่ไม่เป็นห่วงเพราะมีแม่คอยห่วงยังไงล่ะคะ หนูถึงได้ประพฤติตัวดีไม่ให้แม่ต้องเสียใจอย่างนี้ หนูพอจะเดาได้ว่าอาเลียคงโทรไปบอกแม่เรื่องนี้ อย่าว่าแต่แม่เลยขนาดอาบียังสงสัยเคลือบแคลงในตัวหนูแต่หนูก็เข้าใจ ว่าในฐานะเพื่อนอาบีก็ห่วงหนูไม่แพ้กันเลยค่ะ แม่จะดุด่าหนูยังไงก็ได้นะหนูไม่มีวันโกรธอยู่แล้วแม่คะ เพราะไม่มีใครรักหนูเท่าแม่อีกแล้ว มีแค่แม่เท่านั้นที่รักหนูขนาดนี้
Yes ในที่สุดธนุเราก็ทำได้ เธอต่างหากที่ทำได้อาเลีย เธอรู้ไหมว่าเธอสมองไวแค่ไหน เห็นมันหมดสติมาก็สร้างสถานการณ์ได้แล้ว ว้าว แน่นอน ยิงปืนนัดเดียวได้นกตั้งสองตัวน่ะธนุ ไม่เสียแรงเปล่าเลยนะ ที่ฉันน่ะยุยงปลุกปั้นฟาดงวงฟาดงาขนาดนั้นน่ะน่าจะดีกว่าสิ่งที่ฉันวางแผนไว้ซะอีก มันเยี่ยมมากเลยล่ะ ฉันจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไปเฉยๆนะ แล้วเราน่ะจะได้เห็นดีกัน ที่เราทำเป็นคุยให้พี่อาบีได้ยินเมื่อกี้ มันจะทำให้เขาผิดหวังในตัวปราเกียร์เข้าไปใหญ่เลยนะสิแล้วจากนี้ไป อาบีคงจะไม่ให้ปราเกียร์เข้าใกล้อีกเป็นแน่เลย แล้วอาบีกับฉันก็ได้แต่งงานกันสักที ฉันน่ะรอเวลานี้มานานแล้วล่ะ จริงๆนะ นี่อย่าเพิ่งดีใจไปเลยธนุ ทำไมล่ะ ทุกการโจมตีต้องมีปฏิกิริยาตอบสนอง เธอไม่คิดบ้างเหรอ ว่าปราเกียร์น่ะจะหาทางปรับความเข้าใจแล้วหันมาโต้กลับแบบนี้นะ เราเคยมองว่าเธอเป็นคนสงบเสงี่ยมเจียมตัวมาโดยตลอดเลย แล้วเป็นไงล่ะ แล้วถูกมันต้มซะเปื่อยเลย ต่อไปนี้เราต้องระวังให้มากกว่านี้ ไม่ว่าเราจะแข็งแกร่งแค่ไหนเราก็ไม่ควรประเมินศัตรูของเราต่ำเกินไปนะ ปราเกียไม่นั่งร้องไห้ขี้มูกโป่งรอให้ใครมาจิกด่าหรอกนะ ถ้าคิดว่าจะจัดงานแต่งขึ้นมาแล้วก็ปราเกียก็จะขวางทางเธออยู่ดี จะทำอะไรก็ปล่อยให้มันทำไปสิจะไม่แคร์หรอกนะพูดแบบนั้นไม่ได้นะ ฉันเพิ่งบอกเธอไปว่าอย่าประมาทเพราะความประมาทเป็นหนทางแห่งความวอดวาย เราต้องปั่นป่วนให้มันมากที่สุดเธอก็รู้นี่ว่าแผลใหม่ๆนะมันแสบมากกว่าเสมอ เราต้องโจมตีก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะเธอคิดจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ คอยดูก็แล้วกันเพื่อนรักครั้งนี้นะฉันมีแผนการใหญ่ คอยดูก็แล้วกัน
ทำไมป้าซาร่าต้องว่าเราด้วย เรามีส่วนผิดเหรอ เราเห็นด้วยที่เพื่อนควรช่วยเพื่อนแต่นิกิตาไม่เคยบอกอะไรเราเลยเธอปกปิดเราทำไมกัน นิกิตา ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนิกิตา โอ้ พวกเธอเหรอ
นี่พี่ฉันรู้ว่าพี่คิดอะไรอยู่นะ พี่ไม่ต้องกังวลโดยเฉพาะกับผู้หญิง ที่ไม่เห็นพี่เป็นบอสหรือแม้แต่เป็นเพื่อนอย่างปากว่าเลย พี่เคารพมันนะก็เกินไปแล้วนะให้มันทำงานสำคัญสำคัญลูกจ้างคนอื่นๆยังภักดีกว่านี้เลยด้วยซ้ำไปแต่เธอน่ะเป็นถึงเลขาทำไมไม่บอกอะไรบอสเลยมันไม่สมควรที่จะเป็นเลขาของพี่ด้วยซ้ำไปนะ สำหรับผู้หญิงนะ ชื่อเสียงเกียรติยศของครอบครัว ย่อมจะต้องมาก่อนเสมอ เรื่องท้องน่ะเป็นเรื่องสำคัญนะแต่เธอกลับไม่บอกใครเลยด้วยซ้ำไปนะแบบนี้ นอกจากจะหักหลังแม่ตัวเองแล้วยังทรยศความเชื่อใจของพี่อีกต่างหากด้วยล่ะ เธอพยายามแสดงให้ทุกคนเห็นว่าภายนอกเธอน่ะใส่ซื่อไร้เดียงสาแค่ไหนแต่ภายในเธอไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เพราะว่าเธอเป็นนางร่าน ฉันพยายามจะบอกและเตือนพี่ก่อนหน้านี้แล้วนะแต่พี่ไม่ยอมฟังฉันเลย แถมเธอยังฉลาดและก็ไวไฟอีกด้วย
เธอทรยศความเชื่อใจของพี่ แต่คุณย่าบอกว่าเธอต้องมีเหตุผลแน่ เธอคงไม่ได้ตั้งใจปกปิดแต่เพราะว่าเธอไม่รู้ตัวเองท้อง ไม่มีใครเนี่ยอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้หรอก เชื่อพี่สิ
พี่นี่ใส่ซื่อไร้เดียงสาจริงๆเลยนะจะให้ใครมาเอาเปรียบแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่ได้กำลังกล่าวหาเธอแต่ก็โอเค ถ้าพี่คิดว่าเธอมีเหตุผลของเธอแล้วก็ฉันก็เชื่อนะแต่ว่าทำไมเธอถึงบอกพี่ไม่ได้ล่ะทำไมถึงบอกไม่ได้ มันน่าสงสัยนะว่าใครคือพ่อของเด็กกันแน่เป็นไปได้ว่าเธอจะคบซ้อนมีแฟนหลายคน
อาเลียขอเถอะนะ เราไม่มีสิทธิ์ไปชี้นิ้วตัดสินคนอื่นคนนั้นคนนี้
ขออภัยนะพี่ แต่ยังไงแล้วฉันก็ไม่เคารพผู้หญิงแบบนั้นอยู่ดีนั่นแหละนะ พี่เองก็ไม่ควรจะให้ใจมัน พี่ไม่ควรไว้วางใจผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้นะ ขนาดแม่ตัวเองทรยศความเชื่อใจได้แล้วพี่เป็นใคร ทำไมถึงต้องบอกด้วยล่ะ ฉันว่าถึงเวลาแล้วนะที่พี่ต้องคิดถึงตัวเองบ้าง อย่าให้ใครเข้ามาเอาเปรียบ ความรู้สึกของพี่สิ อีก2 อาทิตย์พี่ก็ต้องแต่งงานแล้วนะ นึกถึงธนุบ้าง อย่าปล่อยให้เธอวิ่งไปนั่นนี่ จัดการเรื่องนี้ด้วยตัวคนเดียวอย่างนั้นน่ะเหรอ พี่ไม่คิดเหรอว่าพี่ควรจะช่วยเธอบ้างนะ ที่ฉันพูดอะอย่าหาว่าฉันสอนเลยนะ แต่ว่าพี่น่ะ ไม่ควรจะเอาหญิงอื่นมาทำให้ตัวเองน่ะ รู้สึกขุ่นข้องหมองใจอะไรแบบนี้เข้าใจไหม พี่น่ะมีเรื่องสำคัญกว่าต้องให้เป็นกังวลนะ พี่คิดดูสิชีวิตพี่ไม่ใช่แค่ตัวพี่นะ ทุกชีวิตในบ้านน่ะเชื่อมโยงกับพี่ทั้งนั้นเลย พี่ควรใส่ใจในเรื่องของตัวเองมากกว่านี้ พี่กำลังจะแต่งงานจะเป็นเจ้าบ่าว พี่ต้องเป็นเจ้าบ่าวที่มีความสุขที่สุด แล้ว ถ้าพี่มีความสุขเราก็จะมีความสุขไปด้วย แต่ว่าถ้าพี่เศร้าเนี่ยเราก็จะเศร้าไปด้วยนะ ฉันว่าเดี๋ยวพี่ควร เริ่มคิดถึงตัวเองได้แล้ว แล้วก็ดูแลตัวเองและสนุกไปกับชีวิตได้แล้วนะพี่อาบี ฉันเน่ะเป็นห่วงพี่จริงๆนะ
ก็ใช่ ถูกของเธอนะ ช่วยอะไรพี่หน่อยนะอาเลีย พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของบันตี้และบับลี่ พี่สัญญาจะจัดงานให้แล้ว เธอสองคนช่วยทำรายชื่อแขกหน่อย ส่วนเรื่องอื่นพี่กับนิกิตะ หมายถึงพี่กับคุณย่าจะช่วยกันจัดการ
โอ้ perfect เลย พี่คะ ไม่ต้องห่วงเรื่องงานวันเกิดของมันดี้กับบับบี้เลยนะ พรุ่งนี้น่ะทุกคนต้องมาฉลองอยู่แล้ว ไม่มีใครต้องกังวลกับเรื่องของวันพรุ่งนี้เลย อย่าห่วงไปเลยนะ ทุกคนจะมาเป็นปกติ และเราน่ะ ก็จะได้รับช่วงเวลาดีๆยังไงล่ะพี่ ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ คุณจะได้ไม่มีสักวินาทีเดียวให้ต้องคิดมากเลย
ขอบคุณ
<laughs> นั่นยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย งานในวันพรุ่งนี้ต้องออกมายอดเยี่ยมแน่นอน และพี่อาบีจะไม่มีเวลากังวลเรื่องอื่น เกี่ยวกับปราเกียหรือว่าใครก็ตาม และฉัน จะไม่เปลืองโอกาสที่ทำลายชีวิตของเธอแน่นอน นี่อย่าไปเครียดเลยนะ ต้นร้ายมักจะปลายดีเสมอ ไม่เคยได้ยินหรือไง
แต่นี่ไม่ใช่จุดหมายปลายทางนะ สงครามยังไม่จบ เราจะปล่อยให้อาเลียกับธนุมาดูหมิ่นปราเกียแบบนี้ไม่ได้ เราต้องบอกความจริงกับอาบีให้อาบีรู้ว่าปราเกียไม่ได้ท้อง แต่ก่อนอื่นเราต้องทำอะไรสักอย่างก่อน
ถูกแล้วค่ะคุณย่าคะ พวกนั้นทำกับเราไว้แสบทำให้ฉันสงสัยในตัวลูกของตัวเองครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกมันผ่านไปแน่ ฉันจะต้องให้บทเรียนกับอาเลียกับธนุคราวนี้พวกนั้นจะต้องโดนดี
แม่ที่พูดมาก็ถูกนะคะแต่เราจะทำอะไรได้ล่ะคะ เราจะบอกอาบีให้ต่อต้านอาเลียได้ยังไงในเมื่ออาเลียเป็นน้องสาวเขาและเขาก็รักเธอมากด้วย ไหนๆเราก็จะทำให้อะไรสักอย่างแล้ว เราต้องการหลักฐานที่เป็นรูปธรรมให้เขาเห็น ว่าธาตุแท้ของอาเลียกับธนุ แค่พูดอย่างเดียวเขาไม่มีทางเชื่อ
แล้วเราจะทำยังไงล่ะเนี่ย อ๋อใช่แล้ว เรามีหลักฐานแน่นอน ไม่ว่าใครทำอะไร ความจริงจะปรากฏขึ้นมาเองไม่ช้าก็เร็วคนโกหกจะพูดความจริง
แม่หมายถึงใคร
แม่หมายถึงหมอ หมอที่เคยมาตรวจไง หมอที่บังอาจพูดให้ร้ายลูกยังไงล่ะ เราจะใช้เธอเพื่อเปิดโปงอาเลียกับธนุยังไงล่ะ ถ้าอาบีเชื่อหมอเราก็จะทำให้เขาเชื่อ ไม่ว่ายังไงก็ตามที่คอยดู
ถูกของเธอเนอะ นี่แหละหลักฐานที่จะเป็นรูปธรรมเนอะไปเลย
ใช่ค่ะคุณย่า ขอแค่หมอสารภาพทุกปัญหาก็จะจบลงด้วยดีปัญหาก็คือคุณหมอ จะยอมมาหรือเปล่านะคะในเมื่อเธอรู้ตัวว่าทำผิดอะไรเอาไว้น่ะเธอจะมาเหรอ
ไม่ต้องห่วงปราเกีย ลูกไม่เชื่อใจแม่เหรอ แม่จะพาหมอมาให้ได้ คอยดูก็แล้วกันนะ แม่ทำผิดไปแม่จะต้องไถ่โทษ แม่ต้องการให้อาบีกับปราเกียอยู่เคียงข้างกันเสมอ แม่จะทำให้แน่ใจ ว่าอาบีจะต้องรู้ความจริง ลูกไม่ต้องห่วงแม่จะทำอย่างสุดความสามารถไม่ต้องห่วงแม่จะทำเองคอยดู
ค่ะแม่เราไปกันเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ปราเกีย ลูกต้องพักผ่อนนะ ลูกเป็นลมหมดสติ แล้วแม่ทำให้มันแย่เข้าไปใหญ่ แม่จะชดเชยให้ลูกเอง